สวัสดีค่ะ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงวันนี้ วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกคนทุกท่านนะคะมาเดินตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ก็มีทุกๆวันเสาร์หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะ วันนี้เราเข้าฝั่งทิศใต้นะคะทุกคนเดินเลียบฝั่งทิศใต้นะคะ ก็มียูทูบเบอร์มาเยอะเลยนะคะ มาถ่ายผ้าไหม ฝั่งนู้นเราก็เลย มาอยู่ฝั่งนี้นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น เนี่ยผ้าไหมสวยมากนะคะ ผ้าไหมคู่ผ้าไทยนะคะ เขาจะตัดเป็น แบบคู่ผ้าไทยนะคะ ในสุรินทร์ของเรานะคะ อันนี้สวยงามมากนะคะ นี่นะคะสวยงามนะคะทุกคน อยู่ร้านนี้นะคะ ตอนนี้เจ้าของร้านอยู่นะคะ อันนี้รีวิวแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเดินไปนะคะ ก็เลยดูร้านไหนบ้างนะคะ เนี่ยนะคะ สวยๆนะคะทุกคน สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มีผ้าไหมทั้งสีธรรมชาติ สีเคมี นะคะ ให้เลือกมากมายเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็เดี๋ยวเราไปเยี่ยมแม่เสากันนะคะ วันนี้เนาะ นะขออนุญาตทักทายแม่เสาก่อน นะแม่เสาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ล็อกศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ดนะคะผ้าไหมแม่เสาไหมไทยนะคะ อยู่สองทับสองหมู่สิบสามตำบลตรึมอำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ศูนย์แปดเก้า แปดสี่เก้า สี่สองศูนย์ห้า ศูนย์แปดเก้า แปดสี่เก้า สี่สองศูนย์ห้านะคะ เดี๋ยวแม่เสาเป็นลายอัตลักษณ์แม่เสานะคะ แม่เสาจะทำสีธรรมชาติแล้วก็ออกอัตลักษณ์ลายเองนะทุกคน เนี่ยก็จะเป็นสถาปนิกหรือว่านักออกแบบผ้าไหม คนรุ่นอาวุโสเลยนะคะ แม่สาวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอถ่ายผ้าไหมหน่อยเด้อ <laughs> ได้ไหม
สนสนใจติดต่อได้ค่ะ
อ่าสนใจติดต่อได้เนาะ แม่สาวติดงานที่ไหนบ้างเอ่ยไปลงที่ไหนบ้าง เมืองทอง
เมืองทอง
นะคะ และมีคิวที่จะไปต่อที่ไหนคะ
ยังไม่มีเลย ตอนนี้ยังไม่มีเลย
มีลายแม่สาวออกแบบลายใหม่อะไรมาไหมช่วงนี้
มี
มีไหมคะ
มีลายใหม่ มีผ้าขีด
ผ้าขิดเหรอคะ
จ้า
ขอดูได้ไหมคะ
มีผ้าขีดเป็นแบบนี้
อ๋อเหรอคะกางให้หน่อยนิดนึงได้ไหมคะกางให้ดูนิดหนึ่งได้ไหม
นี่ ใจทักมาได้ดิผ้าขีดลายมงกฎ
ลายลายลายบงกฎ
ลายมงกฎ
มงกฎนะคะ
อืม
กางเลยแม่กางเลยสวยมากเลยเดนูจะได้อันนี้ให้ ร้านแม่เสานะคะ ก็วางทุกๆวันเสาร์นะคะ
ทุกวันเสาร์
ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์แล้วก็วันอาทิตย์
สนใจติดต่อได้
วันอาทิตย์ตลาดกินมอไม่ได้ไปใช่ไหมแม่
โทรมาได้ ไม่ได้ไม่ได้ไปค่ะ
อันนี้เป็นสีธรรมชาติหรือเคมีคะ
สีธรรมชาติจ้าตีนตีนขีด
สีธรรมชาติ ตีนขิดนะคะโห อันนี้ของแม่เสาออกเองนะคะ
นู่นโยมมะเกลือก็ม
ค่ะเดี๋ยวนะคะแม่เดี๋ยวหนูอันนี้ก่อนไม่เคยเห็นอ่ะแม่ตั้งเลยสวยมากเลยตีนขิดพื้นนี้เท่าไหร่แม่จ๋า
ี อันนี้หมื่นเจ็ดห้าร้อย
หนึ่งหมื่นเจ็ด พันห้าร้อยบาทนะคะ
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท
เพราะว่า มีการ แล้วก็ถักอะไรนะแม่โอ้หลายอย่าง
เซลมือเซลมือเซลมือ
แซวมือ แซวทั้งผืนเลย
เซลทั้งผืนเลยตีนขีด
ตีนขิดด้วยนะคะทุกคน
ข้างบนก็ขีดหัวขีด
หัวขิดตีนขิดนะคะ
นี่หัวขีด อันนี้ตรงกลางมงกฎอันนี้ตีนขีด
ตรงกลางบงกฎมงกฎ
จ้า
แล้วก็แซว
เซลมือ
แซวมือทั้งผืนเลยโอ้โหนะคะทุกคน เนี่ยเอกลักษณ์ออกแบบเองนะแม่เนาะ
จ้า
เนี่ยสุดยอดเลยนะคะทุกคนอันนี้ก็คือนักออกแบบผ้าไหมตัวยงอำเภอศรีขอรภูมิของแม่เสานะ
เป็น คนโกยเป็นคนกุยค่ะ
เป็นคนกุยเป็นคนสวยนะคะ
สวย
อยู่ที่บ้าน ถ้าสนใจก็ติดต่อมีเพจไหมแม่
มีจ้า
เพจอะไรคะ
เพจแม่สาวไหมไทยแม่สาวผ้าไหมสุรินทร์
เพจ เพจแม่เสาไหมไทยแม่เสาผ้าไหมสุรินทร์นะคะก็เนี่ยเอาโชว์เขาหน่อยโชว์โชว์โอ้โหสวยงามนะคะทุกคนเดี๋ยวหนูหนูจะจับ จับอันนี้ให้ก่อน
ทำคือคือให้มันได้สักพื้น
<laughs> โอเคนะคะแม่โอ้นี่คือเพจแม่เสานะคะ ลายผ้าขิดมงกฎนะคะทุกคนออกแบบมาใหม่ออกมานานหรือยังคะเนี่ย
ได้หลายปีแล้วตัวนี้หลายหลายปีแล้ว
ลาย ลายหลายปีแล้วใช่ไหม
จ้า
แล้วก็อยากออกไปบ้างหรือยังลายนี้
โอ้ขายดี
ขายดีเพราะว่าลายนี้สวยนะทุกคนลายนี้สวยของแม่เป็นอัตลักษณ์ของแม่สาวเองนะคะสงวนลิขสิทธิ์
ลายนี้ขายดี
<laughs> เออนะคะไม่เป็นไรแต่ว่าแอดมินเอามาโชว์ได้นะคะทุกคนเก็บเร็วแท้แม่วันนี้
<laughs> มันไม่มีลูกค้าเลยอ่ะใครให้ไลฟ์สดตัวนี้ดูสักพื้น
อ่า ค่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะ
อ่ะอันนี้ลาย
ลายตรงนี้อ่ะแม่มาตรงนี้มาจะได้มองเห็น
เอามาอ่ะอันนี้อันนี้ครามฟอก
อ่ะแม่ไปตรงนั้นมันจะได้ชัดๆหน่อยอ่ะ
พอมันได้พื้นนึง
อีกผืนหนึ่งนะคะ
อ่าอันนี้ลายเอกลักษณ์ของแม่เลยเขาเรียกดอกไม้ป่า
อ่ะ อ๋อแม่ลายเอกลักษณ์ดอกไม้ป่านะของของแม่เสาแม่ถอยไปอีกเต็มนิดนึง
นู่นมันตรงนู้นมันจะสวย
บอก
เออ ตรงนั้นมันจะสวยอ้าวนี่ดอกไม้ป่าเอกลักษณ์ผ้านี่นิ่ม
โอ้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  นี่ลายดอกไม้ป่า พอนิ่มไหมใช่ไหมแม่
อันนี้ไหมไหม
ทำไมมันนิ่มจัง
ถ้าถ้าไม่สาวต้องนิ่ม
<laughs> นะหมักโคลนเสร็จเหรอหรือไง
เอออันนี้ อันนี้อันนี้ คลามฟอก
คำฟอก
ใครฟอกไม่เป็นไหมขาดอันนี้เอกลักษณ์ของแม่สาวเองลายดอกไม้ป่า
นะคะ อืมลายดอกไม้ป่านะคะทุกคนนี่
เออใครฟอกไม่เป็นติดต่อได้นี่นี่
เนี่ยรับฟอกให้เขาด้วยเหรอ
มัดมี ไม่ไม่ไม่ฟอกรับให้เขาแต่สนใจทักมาได้เออเอกลักษณ์ของแม่สาวไม่บอกเออไม่
อืมอืมอืม อ่า แก้สงวนเอกลักษณ์ของแกนะคะทุกคน
เออ สงวนเอกลักษณ์
นะคะ อ่าก็เป็นเจ้าตำรับนะคะ
อันนี้ครามฟอก
ของแม่สาวคามฟอก
ลายดอกไม้ป่า
ลายดอกไม้ปลา
สามตะกอเหยียบเหาะ
สามตะกอเหยียบห่อนะคะ
สามตะกอเหยียบเหาะ
นี่นะคะ
สวยอันนี้ไหมบ้านนิ่มนิ่ม
นิ่มมากเลยนิ่มมากเลยนะคะ
ตัวจริงนิ่มไหมไหมบ้าน
นิ่มจริงๆนะแม่เหมือนกับฟอก มาโคลนมาแล้วหรือยังไง
อืมนิ่มนิ่ม
นิ่มจริงๆนะคะทุกคนนิ่มจริงๆ
อันนี้ก็เรียกดอกไม้ป่า
ใส่คงเย็นสบายดีดอกไม้ป่านะคะนี่คือลายเอกลักษณ์ลายเด่นของแม่เสาเลยแล้วก็ขายดีมากนะคะ
เออ จ้ะ จ้ะ คลามฟอกไม่ฟอกไม่เป็นไหมค่า
นะคะขามฟอก ไหมขาดเลยใช่ไหมแม่
จ้ะ
อ๋อล่ะค่ะ
ไม่มีคอ
โอเค
อันนี้นี่ลายเอกลักษณ์ของแม่สาวเอง
อืมเป็นสีธรรมชาติ
สีธรรมชาติ
คืออะไรนะสี
มัด ตัวยืนคราม
อืม
เขาก็มัดกับครามมัดแล้วฟอกออก
อืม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 มันแล้วฟอกออกนะคะ
สนใจทักมาได
โอเคนะคะสนใจ้ทักที่แม่เสา ไหมไทยเพจแม่เสาไหมสุรินทร์ใช่ไหมแม่
จ้า
อ่า
แม่สาวผ้าไหมสุรินทร์
เอ่ออำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์สองทับสองหมู่สิบสามตำบลตรึมอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์โทรศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ เก้า สี่ สอง ศูนย์ ห้านะคะทุกคน
สนใจทักมาได้บอก
ค่ะสนใจทักได้เลยเลยนะคะผ้าไหมแม่เสาอำเภอ ศรีขอรภูมินะคะวันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงก็แนะนำผ้าเอกลักษณ์ของแม่เสานะคะ ก็ให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันก็หวังอย่างยิ่งว่า เอฟ ซี ก็คงจะถูกใจในลายอัตลักษณ์ผ้าไหมสีธรรมชาติลายออกแบบเองของแม่เสานะคะสวยๆในวันนี้นะคะถ้าชอบคลิปของเรานะเพื่อน เอฟ ซี อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะขอบคุณแม่เสาด้วยนะคะที่อนุญาตให้รีวิวนะคะ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะขอบคุณมากค่ะล็อกศูนย์หนึ่งเจ็ดผ้าไหมสุรินทร์นะคะทุกคน
มันมีคนดูไหมนะมันพูดมีคนดูไหมนะ
ไปแล้วค่ะแม่